การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ อาณาจักรแห่งหนึ่งบนยอดเขาสูง มีเผ่าพันธุ์เหยี่ยวผู้ทรงพลังอาศัยอยู่ พวกเขาไม่ใช่เหยี่ยวธรรมดา แต่เป็นเหยี่ยวที่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ และปกครองอาณาจักรด้วยความยุติธรรมมาหลายชั่วอายุคน องค์ราชาและพระราชินีมีพระโอรสองค์เดียว พระนามว่า เจ้าชายไพริน พระองค์เป็นเด็กน้อยผู้มีดวงตาสีทองสุกใส และขนปีกสีเงินแวววาว ทุกคนต่างรักใคร่เอ็นดูพระองค์ แต่แล้ววันหนึ่ง โศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น องค์ราชาและพระราชินีเสด็จออกบินตรวจราชอาณาจักร แต่กลับถูกพายุร้ายพัดหายไป ไม่มีใครพบพระองค์ทั้งสองอีกเลย เจ้าชายไพรินจึงกำพร้าตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ตามกฎของอาณาจักร เมื่อไม่มีผู้สืบราชบัลลังก์ที่บรรลุนิติภาวะ องค์มนตรีผู้อาวุโสที่สุด จะต้องขึ้นครองราชย์ชั่วคราว จนกว่าเจ้าชายจะทรงเจริญวัย นางมัลลิกา องค์มนตรีผู้เจ้าเล่ห์จึงได้ขึ้นเป็นราชินีผู้สำเร็จราชการแทน นางมัลลิกาแสร้งทำเป็นรักใคร่เจ้าชายไพรินต่อหน้าผู้คน แต่เบื้องหลังกลับทารุณพระองค์ บังคับให้พระองค์อยู่แต่ในห้องมืด ไม่ให้บินออกไปไหน และให้กินแต่อาหารเศษเดน องครักษ์หนุ่มนามว่าอาทิตย์ ผู้ซื่อสัตย์ต่อราชวงศ์มาโดยตลอด ได้แอบเห็นการกระทำอันโหดร้ายของนางมัลลิกา เขาทนดูความทุกข์ทรมานของเจ้าชายน้อยไม่ได้ คืนหนึ่ง ขณะที่นางมัลลิกาหลับไหล อาทิตย์จึงแอบพาเจ้าชายไพลินหนีออกจากวัง เขาพาพระองค์บินฝ่าความมืดลงมาจากยอดเขา จนมาถึงวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในหุบเขา ที่นั่นมีหลวงตาชราผู้ใจดีรูปหนึ่งกำลังทำวัดเช้า เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด หลวงตาจึงตกลงรับอุปการะเจ้าชายไพรินไว้ โดยปลอมตัวพระองค์เป็นเด็กวัดธรรมดา อาตมาจะดูแลเจ้าชายน้อยเอง หลวงตากล่าวพลางลูบศีรษะเจ้าชายน้อยด้วยความเมตตา แต่เจ้าต้องรีบกลับไป ก่อนที่นางมัลลิกาจะรู้ตัว อาทิตย์กราบลาเจ้าชายด้วยความอาลัย หม่อมฉันสัญญาว่าจะหาทางช่วยพระองค์กลับสู่บัลลังก์ให้ได้ ขอพระองค์ทรงรอที่นี่ก่อน เจ้าชายไพรินกอดอาทิตย์แน่น น้ำพระเนตรไหลริน ข้าจะไม่มีวันลืมความดีของท่าน ขอบคุณที่ช่วยข้า ณ วัดเก่าแก่แห่งนั้น เจ้าชายไพรินเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะเด็กวัดธรรมดา โดยมีหลวงตาคอยอบรมสั่งสอน ทั้งวิชาความรู้และคุณธรรม แม้ชีวิตจะเรียบง่าย แต่พระองค์ก็มีความสุขกว่าตอนอยู่ในวัง ส่วนบนยอดเขา เมื่อนางมัลลิการู้ว่าเจ้าชายหายไป นางก็โกรธจัด และสั่งให้ทหารออกตามหาทั่วอาณาจักร พร้อมประกาศว่า ใครพบเจ้าชาย จะต้องนำตัวมาส่งที่วังทันที แต่อาทิตย์ก็ยังแอบลงมาเยี่ยมเจ้าชายที่วัดเป็นครั้งคราวนำข่าวสารและความเคลื่อนไหวในวังมาเล่าให้ฟัง พร้อมทั้งวางแผน ที่จะช่วยให้เจ้าชายได้กลับคืนสู่บัลลังก์ในวันที่เหมาะสม นางมัลลิกาไม่ได้เป็นเพียงองค์มนตรีธรรมดา แท้จริงแล้ว นางเป็นพญาเหยี่ยวดำผู้ทรงพลัง ที่ซ่อนความมุ่งร้ายไว้ ภายใต้รูปลักษณ์อันงดงาม นางแอบอิจฉาราชวงศ์เหยี่ยวเงินมานาน ด้วยเชื่อว่าเผ่าเหยี่ยวดำต่างหากที่ควรครองอาณาจักรนี้ วันหนึ่ง ขณะที่นางกำลังทรมานเจ้าชายไพรินอยู่ในห้องมืด นางได้ค้นพบความลับอันน่าตกใจ บนแผ่นหลังของเจ้าชายน้อย มีรอยสักรูปดวงอาทิตย์เรืองแสง นั่นคือตำนานโบราณที่ว่า ทุกพันปีจะมีเหยี่ยวเงินผู้ทรงพลังพิเศษเกิดมา สามารถเรียกพลังแห่งดวงอาทิตย์มาใช้ได้ นางมาริกาจึงยิ่งทารุณเจ้าชายหนักขึ้น ด้วยกลัวว่าหากเจ้าชายรู้ถึงพลังที่แท้จริงของตน จะเป็นภัยต่ออำนาจของนาง นางสั่งให้นำตะกรุดอาคมมาคล้องคอเจ้าชายไว้ เพื่อกดพลังพิเศษของพระองค์ไว้ ทุกคืน นางจะบังคับให้เจ้าชายร่ายมนต์แปลกๆ ที่ทำให้พลังของพระองค์ค่อยๆถ่ายเทมาสู่นาง เจ้าชายน้อยทรงอ่อนแรงลงทุกวัน ขณะที่นางมัลลิกากลับแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ องครักษ์อาทิตย์ ซึ่งแอบสังเกตการอยู่ ได้ค้นพบความจริงว่า พายุร้ายที่พัดพาองค์ราชาและพระราชินีหายไปนั้น แท้จริงเป็นฝีมือของนางมัลลิกา นางใช้มนต์ดำเรียกพายุมา เพื่อกำจัดกษัตริย์และพระราชินี แต่สิ่งที่นางไม่รู้ก็คือ องค์ราชาและพระราชินีไม่ได้สิ้นพระชนม์ แต่ถูกพายุพัดไปติดอยู่ในมิติพิศวง ณดินแดนไกลโพ้น ที่ซึ่งเวลาเดินช้ากว่าโลกมนุษย์นับพันเท่า อาทิตย์จึงรีบมาเล่าความจริงทั้งหมดให้หลวงตาฟัง หลวงตาถึงกับตกใจ ท่านเคยได้ยินตำนานเหยี่ยวเงิน ผู้ทรงพลังแห่งดวงอาทิตย์มาก่อน และรู้ว่าถ้าปล่อยให้นางมัลลิกาดูดพลังของเจ้าชายไปจนหมด นางจะกลายเป็นผู้ทรงพลังที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิม เราต้องรีบฝึกฝนเจ้าชายให้พร้อม หลวงตากล่าว ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป หลวงตาจึงเริ่มสอนวิชาลับให้เจ้าชายไพริน ทั้งการต่อสู้ สมาธิ และพลังจิต ท่านสอนให้พระองค์รู้จักธรรมชาติของนก การใช้กระแสลม และการเชื่อมโยงจิตใจกับดวงอาทิตย์ ยามว่าง อาทิตย์ก็จะแอบมาฝึกดาบให้เจ้าชาย สอนการต่อสู้แบบทหาร และเล่าเรื่องราวของราชวงศ์ให้พระองค์ฟัง เพื่อให้ไม่ลืมรากเหง้าของตัวเอง เวลาผ่านไป3 ปี เจ้าชายไพรินเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มน้อยที่แข็งแกร่งทั้งกายและใจ วันหนึ่ง ขณะที่กำลังฝึกสมาธิอยู่ในป่า พระองค์ได้พบกับเหยี่ยวขาวตัวหนึ่ง มันไม่ใช่เหยี่ยวธรรมดา แต่เป็นวิญญาณของอดีตราชาผู้ยิ่งใหญ่ ที่มาเข้าฝันพระองค์ หลานรัก เจ้าต้องรีบกลับไปช่วยพ่อแม่ของเจ้า วิญญาณกล่าว พวกท่านยังมีชีวิตอยู่ แต่ติดอยู่ในมิติที่นางมลิกาส่งไป เจ้าต้องตามหาคัมภีร์โบราณ ที่ซ่อนอยู่ในถ้ำพันปี มันจะช่วยให้เจ้าเปิดประตูมิติ ไปช่วยพวกท่านได้ เจ้าชายตื่นขึ้นมาพร้อมความหวังใหม่ พระองค์เล่าเรื่องทั้งหมดให้หลวงตาและอาทิตย์ฟัง ทั้งสามจึงตัดสินใจออกตามหาถ้ำพันปีด้วยกัน การตามหาถ้ำพันปีไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะไม่มีใครรู้ตำแหน่งที่แน่ชัด มีเพียงตำนานเล่าขานว่า ถ้ำนี้จะปรากฏตัวเฉพาะในคืนเดือนเพ็ญ ที่ดวงจันทร์สีทองผุดขึ้นจากขอบฟ้าตะวันออก หลวงตาจึงปลอมตัวเป็นพ่อค้าเร่ เดินทางไปตามหมู่บ้านต่างๆ เพื่อรวบรวมข้อมูล ส่วนอาทิตย์แปลงกายเป็นเหยี่ยวบินสำรวจเทือกเขาทั้งเจ็ด เจ้าชายไพรินก็ต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ เพราะนางมาริกาส่งสายลับออกตามหาพระองค์ทั่วอาณาจักร ระหว่างการเดินทาง พวกเขาได้พบกับตัวละครที่น่าสนใจมากมาย หนึ่งในนั้นคือ พินทิพย์ หญิงสาวผู้เล่นพิณวิเศษ ที่สามารถควบคุมสายลมได้ เธอเป็นลูกสาวของนักดนตรีประจำราชสำนัก ที่ถูกนางมาริกาสั่งประหาร เพราะรู้ความลับบางอย่างเกี่ยวกับการหายตัวไปขององค์ราชาและพระราชินี พินทิพย์จึงขอร่วมเดินทางกับพวกเขาด้วย เพราะต้องการแก้แค้นให้พ่อ ความสามารถของเธอช่วยให้การเดินทางสะดวกขึ้นมาก เพราะเธอสามารถใช้เสียงพิณนำทาง และหลบหลีกภัยอันตรายได้ วันหนึ่ง ขณะที่พักแรมในป่าลึก พวกเขาได้พบกับชายชราคนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในกระท่อมไม้ไผ่ ชายชราผู้นี้เคยเป็นหมอดูประจำราชสำนัก ในสมัยปู่ของเจ้าชายไพริน เขาเล่าว่าถ้ำพันปีจะปรากฏตัวในอีก1 เดือนข้างหน้า ตรงซอกเขาที่มีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ อายุพันปียืนตระหง่านอยู่ แต่การเข้าถ้ำไม่ใช่เรื่องง่าย ชายชรากล่าว มีด่านทดสอบ3ด่านที่ต้องผ่าน ด่านแรกคือด่านกาย ต้องต่อสู้กับอสูรร้าย ด่านที่2คือด่านจิต ต้องเอาชนะความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจ และด่านสุดท้ายคือด่านปัญญา ต้องไขปริศนาโบราณให้ได้ ชายชรายังเผยอีกว่า นางมาริกาก็กำลังตามหาถ้ำพันปีเช่นกัน เพราะในถ้ำไม่มีเพียงคัมภีร์เปิดประตูมิติ แต่ยังมีคัมภีร์แห่งพลังเหยี่ยวทอง ที่จะทำให้ผู้ครอบครองมีพลังเหนือธรรมชาติ ระหว่างที่รอคืนเดือนเพ็ญหลวงตาจึงเข้มงวดกับการฝึกฝนของเจ้าชายมากขึ้น โดยเฉพาะการควบคุมพลังพิเศษ ที่เริ่มตื่นตัวขึ้นเรื่อยๆ พินทิพย์ก็ช่วยสอนวิชาควบคุมธาตุลมให้พระองค์ ส่วนอาทิตย์ ฝึกการต่อสู้ในที่แคบและมืด เพื่อต้องเข้าไปในถ้ำแต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่เจ้าชายกำลังฝึกฝนอยู่ริมน้ำตก จู่ๆ พระองค์ก็มองเห็นภาพนิมิตประหลาด ภาพของพระชนกและพระชนนี ที่กำลังต่อสู้กับเงาดำในมิติอีกด้านหนึ่ง พระองค์ได้ยินเสียงพระชนนีกระซิบว่า ลูกรัก รีบมาช่วยแม่ด้วย พลังของเราเหลือน้อยเต็มที ภาพนิมิตนั้น ทำให้เจ้าชายตระหนักว่า เวลาในมิติที่พระชนกและพระชนนีติดอยู่ กำลังจะหมดลง หากช้าไป ทั้งสองพระองค์อาจจะติดอยู่ในนั้นตลอดกาล ในขณะเดียวกันที่พระราชวัง นางมาริกาก็เริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่าง ที่แผ่ซ่านออกมาจากป่าลึก นางจึงส่งฝูงเหยี่ยวดำออกมาตามต้นตอของพลังนั้นในคืนที่พายุพัดกระหน่ำ ขณะที่คณะของเจ้าชายไพรินกำลังหลบฝนอยู่ในถ้ำเล็กๆจู่ๆ ก็มีร่างหนึ่งถูกสายลมพัดกระเด็นเข้ามา เป็นหญิงสาวในชุดสีเขียวมรกต ผมยาวสีดำขลับ ประดับด้วยขนนกยูงอันงดงาม ข้าคือมยุรา เจ้าหญิงแห่งอาณาจักรนกยูง นางแนะนำตัวหลังจากได้สติ ข้าถูกพายุพัดหลงทางมา จากบ้านเมืองของข้า เจ้าชายไพรินรู้สึกคุ้นเคยกับพลังบางอย่าง ที่แผ่ออกมาจากตัวเจ้าหญิงมายุรา ราวกับเคยพบกันมาก่อนในความฝัน หลวงตาสังเกตเห็นว่าที่สร้อยคอของเจ้าหญิง มีจี้หยดน้ำสีฟ้าใส เป็นอัญมณีที่มีตำนานว่า สามารถมองเห็นประตูมิติได้ นี่เป็นสมบัติประจำราชวงศ์ของข้า เจ้าหญิงมยุราเล่า มันช่วยให้เราเดินทางข้ามมิติได้ แต่ต้องใช้คู่กับคัมภีร์โบราณที่หายไปนานแล้ว ข้าออกตามหามันมาหลายปี จนได้ยินข่าวลือว่า มันอาจจะอยู่ในถ้ำพันปี ทันใดนั้น จี้ของเจ้าหญิงก็เรืองแสงขึ้นมา เมื่อเจ้าชายไพรินเข้าใกล้ ราวกับมีพลังบางอย่างเชื่อมโยงกัน เจ้าหญิงมยุราจึงเล่าความจริงว่า อาณาจักรนกยูง และอาณาจักรเหยี่ยว เคยเป็นพันธมิตรกันมาก่อน แต่ถูกทำลายลงด้วยน้ำมือของกลุ่มเหยี่ยวดำ ที่นำโดยตระกูลของนางมัลลิกา บรรพบุรุษของข้า และท่านเคยร่วมกันสร้างคัมภีร์แห่งการเดินทางข้ามมิติ เจ้าหญิงอธิบาย แต่พวกเหยี่ยวดำต้องการครอบครองมันเพียงผู้เดียว จึงก่อสงครามขึ้น เราจำเป็นต้องแยกคัมภีร์ออกเป็นสองส่วน ซ่อนไว้คนละที่ ส่วนหนึ่งอยู่ในถ้ำพันปี อีกส่วนถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นจี้หยดน้ำนี้ พินทิพย์สังเกตเห็นว่า ลวดลายบนจี้ คล้ายกับรอยสักดวงอาทิตย์บนหลังของเจ้าชาย เมื่อนำมาวางเทียบกัน แสงสีทองก็พุ่งขึ้นมาเป็นลำแสง ฉายภาพแผนที่ลึกลับขึ้นบนผนังถ้ำ นี่คือแผนที่นำทางไปถ้ำพันปี อาทิตย์อุทานขึ้นด้วยความตื่นเต้น แต่ในจังหวะนั้นเอง เสียงกรีดร้องของฝูงเหยี่ยวดำก็ดังขึ้นจากด้านนอก พวกมันตามกลิ่นพลังของเจ้าชายและเจ้าหญิงมาพบแล้ว พวกเราต้องรีบไป เจ้าหญิงมยุรากล่าวพลางกางพัดวิเศษออกมา ข้าจะช่วยพวกท่านต่อสู้กับพวกมัน เจ้าหญิงโบกพัด พายุหมุนก็ก่อตัวขึ้นรอบๆถ้ำ พัดฝูงเหยี่ยวดำให้กระเจิงไป ในขณะที่พินทิพย์ดีดพินสร้างม่านลมปกป้องทุกคน หลวงตารีบทำพิธีอำพรางตัว ก่อนที่ทั้งหมดจะรีบมุ่งหน้าไปตามเส้นทางที่แผนที่บอก เราต้องรีบไปให้ถึงถ้ำพันปี ก่อนที่นางมัลลิกาจะตามมาทัน เจ้าชายไพลินกล่าว พลางนึกถึงภาพนิมิตของพระชนกและพระชนนี และต้องช่วยท่านทั้งสองให้ได้ ก่อนที่จะสายเกินไป ทุกคนรีบเร่งเดินทางท่ามกลางพายุฝน โดยมีเจ้าหญิงมยุราคอยช่วยนำทาง ด้วยพลังของจี้หยดน้ำ แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า ในพระราชวัง นางมัลลิกากำลังทำพิธีกรรมบางอย่าง ที่จะทำให้นางแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เมฆดำทะมึนปกคลุมท้องฟ้าเหนือพระราชวัง ในห้องพิธีลับใต้พื้นดิน นางมัลลิกายืนอยู่กลางวงเทียนสีดำ สวมชุดไหมสีม่วงเข้ม ปักด้วยด้ายทองเป็นลายเถาวัลย์ ประดับด้วยอัญมณีสีเลือด เสียงสวดมนต์โบราณดังก้องไปทั่วห้อง พลังแห่งความมืด จงมาสู่ข้า นางมัลลิกากรีดร้อง ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ ด้วยเลือดของราชวงศ์ ด้วยวิญญาณของผู้บริสุทธิ์ จงประทานพลังแก่ข้า เปลวไฟจากเทียนพุ่งสูงขึ้น เงาดำเคลื่อนตัวเป็นวงกลมล้อมรอบนางไว้ ดวงตาของนางเปลี่ยนเป็นสีแดงเพลิง ผมยาวสีดำปลิวสยายราวกับมีชีวิต ขณะเดียวกัน ณ เชิงเขาหิมพานต์ เจ้าชายไพลินและคณะเดินทางฝ่าสายฝนที่โปรยปลายไม่หยุด เจ้าหญิงมยุราใช้จี้หยดน้ำนำทาง แสงสีฟ้าอ่อนจากจี้สาดส่องนำหน้า พินทิพย์เดินตามมาติดๆ นิ้วมือพร้อมดีดพินเพื่อป้องกันภัยตลอดเวลา ข้ารู้สึกถึงพลังงานชั่วร้าย ที่แผ่ซ่านมาจากพระราชวัง หลวงตากล่าว ใบหน้าเคร่งเครียด นางมาริกากำลังทำพิธีต้องห้าม พิธีที่จะเปลี่ยนนางให้กลายเป็นอสุรกาย เราต้องรีบแล้ว เจ้าหญิงโบกพัดเบาๆ สร้างม่านลมบางๆกันฝน ถ้ำพันปีอยู่ไม่ไกลแล้ว ที่นั่นมีคาถาโบราณ ที่จะช่วยต่อกรกับพลังของนางได้ และที่นั่นคือที่ที่ท่านพ่อกับท่านแม่ถูกกักขัง เจ้าชายไพรินกระชับดาบในมือ ข้าสัญญาว่าจะช่วยท่านทั้งสองให้ได้ ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องอันน่าสะพรึงกลัวก็ดังมาจากทิศทางของพระราชวัง ตามด้วยคลื่นพลังงานมืดที่แผ่กระจายออกมา ต้นไม้ใหญ่ล้มคลืนลงมาราวกับต้นหญ้า สัตว์ป่าพากันวิ่งหนีเอาตัวรอด สาย เราสายไปแล้ว พินทิพย์กระซิบ นางทำสำเร็จแล้ว เจ้าหญิงมยุราชูจี้หยดน้ำขึ้น ยังไม่สาย พี่น้องของข้า เรายังมีความหวัง ถ้ำพันปีอยู่ตรงหน้าเราแล้ว ผ่านม่านฝนและหมอก พวกเขามองเห็นปากถ้ำโบราณที่เรืองแสงประหลาด บนผนังถ้ำมีอักขระโบราณแกะสลัก เส้นทางการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อคณะของเจ้าชายไพรินก้าวเข้าสู่ถ้ำพันปี แสงสีฟ้าอ่อนจากจี้หยดน้ำสะท้อนกับผนังหิน เผยให้เห็นภาพแกะสลักโบราณ ที่เล่าเรื่องราวของอาณาจักรในอดีต หลวงตาหยุดอ่านอักขระโบราณ นี่คือบันทึกของการต่อสู้ ระหว่างธรรมะและอธรรม ที่เกิดขึ้นทุกพันปี หลวงตาอธิบาย และครั้งนี้เป็นวาระที่พลังแห่งความมืดจะกลับมาอีกครั้ง พวกเขาเดินลึกเข้าไปในถ้ำจนมาถึงห้องโถงขนาดใหญ่ ที่มีแท่นหินตั้งอยู่กลางห้อง บนแท่นนั้นมีร่างของพระชนกและพระชนนีของเจ้าชายไพรินนอนอยู่ในม่านแสงสีเขียวอ่อน ท่านพ่อ ท่านแม่ เจ้าชายไพรินรีบวิ่งเข้าไป แต่ถูกพลังบางอย่างผลักกลับมา อย่าเพิ่งเข้าใกล้ เสียงหัวเราะดังก้องมาจากความมืด นางมาริกาในร่างใหม่ก้าวออกมา ผมสีดำยาวของนางลอยสยายในอากาศ ดวงตาเรืองแสงสีแดงเพลิง ชุดสีม่วงเข้มของนางดูเหมือนทำมาจากเงามืดที่เคลื่อนไหวได้ ข้ารอพวกเจ้าอยู่ นางมาริกายิ้มเย็นชา พลังของราชวงศ์ที่ข้าดูดซับมาจากพระราชาและพระราชินีช่างหอมหวาน และเมื่อข้าได้พลังของพวกเจ้าเพิ่ม ข้าจะกลายเป็นอมตะ เจ้าหญิงโบกพัดส่งคลื่นพายุใส่นางมาริกา แต่นางเพียงแค่ยกมือขึ้นกันไว้ พินทิพย์ดีดพินสร้างคลื่นเสียงทำลายล้าง แต่เสียงกลับสะท้อนกลับมาหาพวกเขาเอง หลวงตารีบสร้างโล่ป้องกัน พลังของพวกเจ้าไร้ประโยชน์ นางมาริกาหัวเราะ พลางส่งคลื่นพลังงานมืดโจมตี แต่ทันใดนั้น จี้หยดน้ำในมือของเจ้าหญิงมยุราก็เปล่งแสงสว่างจ้า นี่คือพลังแห่งน้ำตาของเทพ เจ้าหญิงมยุรากล่าว พลังที่ชำระล้างความชั่วร้าย เจ้าชายไพลินชักดาบออกมา ตัวดาบเรืองแสงสีทอง และนี่คือดาบแห่งธรรม ที่ถูกส่งต่อมาในราชวงศ์ของเรา พินทิพย์เริ่มดีดพินบทเพลงโบราณ เสียงดนตรีดังก้องไปทั่วถ้ำ หลวงตาเริ่มสวดมนต์บทศักดิ์สิทธิ์ แสงสว่างจากจี้หยดน้ำ ดาบแห่งธรรม เสียงพิณ และคาถาของหลวงตารวมกันเป็นหนึ่ง นางมาริกากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด พลังมืดรอบตัวนางเริ่มสั่นไหว ไม่ นี่มันเป็นไปไม่ได้ เจ้าชายไพลินกล่าว เพราะนี่คือพลังแห่งความรัก ความเมตตา และความสามัคคี แสงสว่างพุ่งทะลุร่างของนางมาริกา เงามืดที่ห่อหุ้มร่างนางแตกสลาย เสียงกรีดร้องของนางค่อยๆเงียบหายไป ร่างของนางร่วงลงสู่พื้น กลายเป็นเถ้าธุลี ม่านแสงสีเขียวที่กักขังพระชนกและพระชนนี ค่อยๆจางหาย ทั้งสองลืมตาขึ้นช้าๆ ลูกรัก พระชนนีเอ่ยเบาๆ เจ้าทำได้แล้ว เจ้าชายไพลินรีบเข้าไปกอดพระชนกและพระชนนี น้ำตาแห่งความปิติไหลอาบแก้ม เจ้าหญิงมยุราและพินทิพย์ยิ้มอย่างโล่งใจ หลวงตายกมือขึ้นสาธุ ความชั่วร้ายถูกปราบแล้ว หลวงตากล่าว สันติสุขจะกลับคืนสู่อาณาจักรอีกครั้ง เมื่อพวกเขาออกจากถ้ำ ฝนได้หยุดตก ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าสดใส แสงอาทิตย์ส่องประกายระยิบระยับบนใบไม้ที่เปียกน้ำ นกน้อยเริ่มส่งเสียงร้องต้อนรับวันใหม่ที่สดใส ที่พระราชวัง งานเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่ถูกจัดขึ้น ประชาชนต่างร่วมแสดงความยินดี ที่พระราชาและพระราชินีกลับมา เจ้าชายไพลินได้รับการสถาปนาเป็นราชทายาท เจ้าหญิงมยุราและพินทิพย์ได้รับการแต่งตั้งเป็นองครักษ์พิเศษ ประจำราชวงศ์ ส่วนหลวงตาได้กลับไปจำวัดที่วัดในป่า แต่ยังคงเป็นที่ปรึกษาคู่บ้านคู่เมืองตลอดมา เรื่องราวการต่อสู้ครั้งนี้ ถูกจารึกลงบนผนังถ้ำพันปี เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจคนรุ่นหลังว่า ไม่ว่าความชั่วร้ายจะรุนแรงเพียงใด พลังแห่งความดี ความรัก และความสามัคคี ย่อมเอาชนะได้เสมอ